เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะฮะกับพวกเราแล้วก็พี่ๆแปดสิบเอ็ดเพชรเกษมนั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อถึงเรื่องเพลงดีกว่านะคะซิงเกิลนี้เนี่ยนะคะถามนิดนึงแล้วกันว่าเอ่อความพิเศษอยู่ที่ตรงไหนคะ
อ่า
ความพิเศษของเพลงนี้
อืม
อืม
พิเศษครับพิเศษไหมเราพิเศษ
อืม <laughs> ความพิเศษหรือว่าความที่อยากจะเอ่อคิดว่ามันแปลกกว่าเพลงเอ่ออื่นๆยังไงอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมยังไงบ้าง
ครับผม
น่าจะเป็นที่ไหนเป็นเรื่องทำนองก่อน
ครับผม
ทำนอง
ทำนองอาจจะเป็นมีกลิ่นอายความเป็นไทย
อ
ครับผม
ื
อืมนะครับทำนองแล้วก็ใน
ม
ลูก percussion ของชาหรือว่าลูกกีตาร์เนี่ยก็จะมีความสมัยใหม่มาด้วยอาจจะเป็นบลูมานิดนึง
ครับผม
มีเสียง percussion conga อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาปน
ครับผม
แล้วก็คงเป็นสุดท้ายคงเป็นเรื่องของเนื้อร้อง
อ่า
อืม
เนื้อร้องเนื้อร้องก็เราไทยเลย
คำร้องเนี่ยแหละ
อืมเพลงไทยเดิม
นอกจากทำนองแล้วเนี่ยมีทำอย่างอื่นไหมครับ
นี่
ทำทำอะไรพี่
สนิทแอปนี่แหละ
เอาแล้ว
โดยรวมก็คือ <laughs> โดยรวมคือเป็น
ได้ข่าวมาน้องอ้อน
เป็นเพลงมากกว่าเพลงเป็นเพลงที่
อ๋อ
แปลก sound ที่แปลกมากกว่าแล้วโดยรวมแล้วมันออกมาเป็น
อืม
อิเล็กโทรเลยใช่ใช่
ใช่ ผมว่าถ้าแปลกสุดน่าจะเป็นหน้าตาพวกเราเนี่ย เพลงไม่ค่อยเท่าไหร่
เปล่า
พิเศษ พิเศษนะเพราะหน้าตาพวกเราเลยแหละ
เออ
ความพิเศษหน้าตาคือความพิเศษ
นั่งนั่งนั่งนึกนั่งนึกอยู่พิเศษ
เออ
เออเจอแล้ว
เออ
เจอแล้วเป็นหน้าตาของของ
นี่ไงพิเศษสุดเลยตอนนี้เนี่ยสามสิบห้าขึ้นราคาเป็นสี่สิบแล้วนะ
อ่าฮะ อะไรคะ
อืมพิเศษ
อืม
จริงนะพี่
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้อยู่นะคะ
ให้แล้วให้แล้วถือว่าให้ให้
ให้นะ
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเรามาถามเรียงตัวเลยดีกว่านะคะว่าในเรื่องราวของเนื้อเพลงนี้เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกเกือบจะรักมีประสบการณ์จริงหรือประสบการณ์ตรงไหมคะที่เราอุ๊ยเกือบจะรักแล้วกับคนคนนี้
อ่า อืม
อืม
อยากแค่สนิทแต่ยังไม่คิดจะรัก
อ่ะนักร้องนำก่อนที่เพื่อนชี้มา
นักร้องน
ครับก็อันนี้เป็นประสบการณ์ อ่าไม่ใช่จากรถไฟฟ้า
ค่ะ
จากอะไร
ครับผม จาก
รถเมล์
ำแต่รถเมล์สายหนึ่งสี่เจ็ด
สมัย ไปเรียนเรียนเรียนรดอ
อ๋
อ๋อ
เรียนรดอ
อ๋อเรียนรอ
อ
ต้อง
ดอ
นั่งเรือหางยาวที่ปากคลองตลาด
เอาหางยาวเอาเรื่องหางยาวเหรอ
ครับผม
เรือหางยาวเลย
เรือหางยาว
คลาสสิกมาก
ฮะ
นะครับ
เลย
ก็พอดีเขามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาขึ้นจากเรือนะขึ้นไม่ได้
ครับ
เราก็เลยยื่นมือไปช่วยเขาให้เขาเกาะ
อ
ครับโอ้โหใจงา
พอืเกาะ
ม
มมากใจบุญมากพี่
เกาะขึ้นมาปุ๊บ
ฮะ
พอพอขึ้นจากเรือปุ๊บพอเกาะปุ๊บลงมาเห็นมีกำลังกำลังท้องอยู่พอพอท้องผมสะบัดมือ
อ๋อแค่อยากสนิท อ๋อ
ไม่คิดจะรัก
ผู้หญิงเป็นไง
ไม่คิดจะรักอะ
รักเลย
ผู้หญิงเป็นไงครับ
โอ้โหหันมาหันมาด่า
ร่วงนะ
หันมาด่าแต่ว่าใส่ชุดรอดอเดินกันเป็นแถวเลยไม่มีใครเราก็เดินแทรกหลบหนีปั๊บปั๊บปั๊บ
อ๋อเหรอ
โอ้โหสุดยอดมาก
อ๋อแค่อยากสนิท
โอ้โหนะฮะ
ๆตอนแรกยังชมอยู่เลยนะ
แต่ถ้าพูดถึงนี่ ได้ข่าวมาว่าพี่ทั้งสามคนนี่เป็นเพื่อนกันมานานนะ
อ่าฮะ อืม
สิบกว่าปี ถามจริงพี่แบบสิบกว่าปีนี่เคยแบบแล้วปีที่สองที่สามนี่จะคบกันต่อไหม นี่จะยี่สิบปีแล้ว
จะยี่สิบปีแล้
จริงเหรอพี่
สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
วจะยี่สิบปีแล้วอ่า
โอ้โห
โอ้โห
ยี่สิบปุ๊บเลิกคบเลย เดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์เดี๋ยวผิดคอนเซ็ปต์วง
ยังคบกันอยู่สิ
เออนะ เป็นเพื่อนกันนานเนี่ยต้องรู้ใจอยู่แล้วนะครับอยากจะถามพี่ว่าแต่ละคนเนี่ยนิสัยใจคอยังไง
อือหือ
เดี๋ยวให้พี่แบบเผาเผาพี่ดีกว่า
นิสัยคือเราเรารู้กันหมดเลย
ครับผม
จะทำอะไรเนี่ยเราพอจะขยับขาแล้วเรารู้เลยว่า
ฮะ
โอ้โห
จะจะขยับขาขึ้นบันไดเนี่ยอยู่ตรงบันไดเนี่ยขยับขาเรารู้เลยจะขึ้นหรือจะลง
โอ้โห
ทายได้เลยทายได้เลย
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ประมาณนั้นเลยเหรอนะ
ทายได้เลย
โอ้โห
ตอนนี้กำลังอ่าเขาเรียกว่า มีความรู้สึกภูมิใจอยู่ที่ได้ทำเนี่ยน้องคนเนี้ย
ครับผม
อืม
เนี่ย
มีจิตสัมผัสมากเลยนะเนี่ย
จิตสัมผัสเนี่ย
อืม
ตอนตอนนี้รู้สึกจะมีมีองค์ด้วย
นะ
อ๋อจริงเหรอคะ
โอ้โหพี่
รู้ใจขนาด
พี่
มีองค์
นั้นเลยเหรอ
องค์ไหนครับพี่
องค์อะไรคะพี่องค์
เอาไงฮะ
องค์อะไรครับ
อะไรคะ
อย่าพูดนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าหากว่าพี่รู้ใจเพื่อนๆจริงเนี่ยพี่มือกลองดีกว่าชอบทานอะไร
อ่าพี่ชาพี่ชา
ชอบทานอะไร
เอาแล้ว
อืม
อ่ารู้ใจจริงต้องบอกได้
กลางวันเขาไม่ทานเลยเขากินแต่กาแฟ ผมไม่เคยเห็นเขาได้ทานอะไรเท่าไหร่หรอกข้าวปลาอาหารก็ไม่ทานเลยเขาทานแต่กาแฟ
เออ เดี๋ยวให้พี่ชาพูดถึงพี่เอฟบ้างดีกว่า
ครับ
อ่า
เออนิสัยใจคอพี่เอฟเป็นคนยังไง
ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เอาอะไรไม่ได้
เอาแบบลึกๆเอาแบบลึกๆที่หลายๆคนไม่เห็นอ่า
ก็อย่างจริงๆเขาเป็นคนสุขุม
สุขุม
อ่าจริงเขาเป็นคนสุขุมนะครับแต่ว่าอารมณ์ตรงนี้เขา
ค่ะ
คือสร้างความสนุกสนานให้ทุกคนได้อ่าถึงได้รู้ใจกันถึงได้คบกันนานขนาดนี้ใช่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 
อื ม นะคะอ่าพี่มือกีตาร์ด้านหลังมั่งให้ให้เมาส์
อ่าพี่ไก่
พี่เอสอะครับ
พี่หน่อย
ครับ
พี่เอสนี่จริงๆเป็นคนที่มีมีพรสวรรค์มาก
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าขี้เกียจก็เยอะ
ขี้เกียจ
หลอกหลอกด่า
กำลังจะดีกำลังจะดีอยู่แล้วนี้เดียวจะดี
โอ้ยเกือบแล้ว
อันนี้เป็นคำชมจากผู้บริหารนะฮะจากบอส
บูลลี่อ่ะ จากผู้บริหารเลยจากบอส
เออ
เปล่าล้อเล่น
ไม่จริงใช่ไหม
ไม่ใช่ไหม
จริง
หลอกด่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ไก่อ่าพี่เอ็นเนี่ยพูดถึงพี่ไก่บ้าง
พี่ไก่เขาเป็นคนมีความตั้งมั่นเขาทำอะไรสำเร็จหมด
อืม
ฮะ
ไม่ว่าจะ
ยกเว้น
ตั้งแต่ เล่นดนตรีนะแล้วเปิดบริษัท
โอ้โหครับ
โอ้
ส่วนตัวของเขาเองแล้วมาทำค่ายเพลง
ครับ
ค่ายเพลง
เขามีความมุ่งมั่นเขาทำอะไรเขาส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จเขาเขาจริงจังเขาจริงจัง
ครับผม ฮะ
แล้วก็เป็นคนชอบช่วยเหลือคนด้วย
ครับ
อืม
กับพี่แทบแย่แล้วเขาไปดึงพี่มานี่ไง
โอ
อ๋อ้
ยพี่ไก่ครับ
เนี่ย
สุดยอด
นี่ไงเขาเป็นคนช่วยเหลือพี่ตอนนี้ผมติดหนี้อยู่ประมาณ
เอาแล้วเอาแล้วไงเอา
เอาแล้วสิ
แสนกว่าพี่ช่วยผมสักหน่อยได้ไหมฮะ
เอาแล้วไง
แล้วตอนนั้น มีสาเหตุที่ช่วยพี่เอสครับ
ครับผม
ทำไมคะพี่
เพื่อนเขาไม่ครบ
เอาสงสารนะ
เวรกรรม
นี่คือเหตุผลใช่ไหมฮะ
น้องน้องใจดีน้องใจดีจิตใจมันดี
ผมเลยช่วยไง
โอ้โหสุด
แต่ว่า
เห็นนะ
ยอดมาก
ชื่นชมชื่นชมในตัวน้องครับน้องครับใช้ได้
เออ
ๆชื่นชมกันเลยทีเดียว
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่พี่ชาพูดถึงพี่ไก่บ้าง
นะคะ
ก็เหมือนเหมือนกันครับเขาเป็นคนตั้งใจ
ฮะ
แล้วผลงานงานจากเหตุที่เสียงที่สุขุมนี่ก็เพราะเขา
ค่ะ
อ่าเป็นหลักเราถึงได้เอ้ยได้งั้นเราช่วยเต็มที่ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยสำเร็จแล้วเพราะเขาครับ
อืม โอ้ นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่รักกันแล้วก็รู้ใจกันมากๆเลย
โอ้ โหแล้วแบบว่า เราสามารถสัมผัสได้นะความอบอุ่นระหว่างพี่ทั้งสามคนเนี่ยนะฮะแสดงว่าแบบว่า คือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอดนะตลอดเกือบยี่สิบปี
ใช่ ใช่
จึงทำให้มีวันนี้กับแปดสิบเอ็ดเพชรเกษมนะครับผมนะฮะอ่ะ
ถูกต้อง
เรื่องของดนตรีก็น่าสนใจเพราะว่าพี่เขาใส่ความแปลกใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยไม่เคยฟังแนว
ใช่
retro pop นะครับนะฮะอาจจะมีป๊อปคอร์นผสมไปบ้างนะเพื่อความกลมกล่อม
ค่ะ
ไม่มีครับมันเป็นแพง เขากำลังร้องเพลงอยู่
แล้ว
นะคะอ่ะไปเบรกกันดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่อย่าเพิ่งหนีไปไหนเพราะว่าเราจะมีคำถามแล้วก็ของรางวัล
ครับผม อ่ะ ครับ
มามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยอยากจะได้ต้องคอยติดตาม
บอกได้เลยว่า จะเป็นอะไรให้ติดตามครับห้ามพลาดเด็ดขาดฮะ
โอเคสักครู่เดียวค่ะ
สักครู่ครับ
น้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์มอร่อย ใครได้ลองก็ต้องชอบ
อืมนั่นไงแม่ก็ชอบพ่อก็ชอบอุ้ยโอ้ยมากันทั้งหมู่บ้านเลย เย้ยเกือบหมดตู้อีตัวแสบน้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์มอร่อยติดใจต้องมีไว้ติดตู้
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะ จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ หนึ่ง คลื่น แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ สอง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า Play เอฟ เอ็ม จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น แปดสิบแปดจุดสองห้า Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
นั่งรถไฟฟ้าคนเดียวแสนเปลี่ยวฤทัยทุกเที่ยวสุดท้ายถึงคืนที่เดิมทุกวัน อยากจะถ่ายทักเจรจา เริ่มความสัมพันธ์แค่อยากสนิทแต่ไม่ได้คิดจะรักตุ๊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 
โอ้โหไม่ยอมกันเลย
นั่งร้องตามเลยนั่งร้องตาม
ไม่ยอมกันเลยนะคะ
เออนะ
นะคะก็ ในเบรกสุดท้ายเบรกนี้นะคะยังคงอยู่กับ แปดสิบเอ็ด เพชรเกษมเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวเบรกนี้เรามีนี่มาแจกด้วยนะคะมีของรางวัลมาแจกคุณผู้ชมด้วยค่ะเดี๋ยวเราตั้งคำถามมาดีกว่า
ใช่ อ่า ต้อง ทวนนิดนึงเพลงเมื่อกี้เพลงอะไร
ชื่อเพลงว่า
รถไฟฟ้าเที่ยวสุดท้ายแค่อยากสนิทแต่ไม่ได้คิดจะรัก
อ่า นี่ก็เป็นที่มาของเรือหางยาวที่พี่เขาเล่าให้ฟัง
นั่นแหละนี่ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ เอามาว่าด้วยเรื่องของของรางวัลนะคะ
อ่า
สิ่งนี้กันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยววันนี้ก็ให้คุณผู้ชมตั้งใจนะคะฟังคำถามให้ดีแล้วจะมีช้อยส์ให้ได้เลือกตอบด้วย
ครับผม ใช่ ตอนนี้เรามีเสื้อวงด้วยนะครับสวยงามมากแปดสิบเอ็ดเพชรเกษมนะครับเป็นเสื้อยืดสองแขนนะครับ
จะเป็นเสื้อ ใช่ถูกต้อง เป็นเสื้อยืดสองแขน
ใช่ครับผม
ใช่นะคะแล้วก็ไม่ใช่แขนกุด
ไม้ไม้
ใจเย็นๆใจเย็นจะตกแล้วจะตกแล้วใจเย็น
ยังยังไม่เลิกเหรอเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวอ่าให้ตัวแทนหนึ่งคนดีกว่า
ครับผม
ถามคำถามเลยดีกว่า
ค่ะอันนี้นะก็สำหรับคำถามสำหรับแปดสิบเอ็ดเพชรเกษมเนี่ยนะครับ คือจำได้ไหมครับที่มีปัญหากลุ่มหมอกควันที่จังหวัดเชียงรายตอนนั้นน่ะอยากจะทราบว่าเทศบาลตำบลที่เกี่ยวกับ
ฮะ
เรื่องปัญหากลุ่มหมอกควันใน
จะยากไปไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
คุณหมอพันธุ์ที่เป็น
มันจะยากไปไหม
เกี่ยวเกี่ยวกับเพลงหน่อยเกี่ยวกับเพลง
ซีเรียสซีเรียสนะ เอาไป
ให้ให้น้องตั้ง
เอ่อ
อ่า
คำถามก็คือว่านะครับพวกเราเนี่ย
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย
ยากครับ
ยังยังยัง
ยัง
แปดสิบเอ็ดเพชรเกษมเนี่ยอยู่ค่ายอะไร
อ่
อ่า
เนี่ยมีมีตัวเลือกให้ด้วย
า อ่า
มีตัวเลือกมา
หนึ่งปอประมุข
หนึ่ง Yes I do music
อ่า
สอง Do I Yes Music
อ่
อืม
อื
า
เฮ้ยยาก
ม
ยากไหม
ยาก
ยากมากเลย
ยากไหมยากเนาะ
ยากมากเลยนะครับ
ครับ
นะคะก็อย่าลืมแล้วกันค่ะนะคะก็เอ่อโทรศัพท์มาร่วมสนุกกันได้หรือว่าจะส่ง
ใช่
เอส เอ็ม เอส มาก็ได้
ใครที่ชมรายการสดๆของเราตอนนี้สามารถโทรมาได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ศูนย์สองแปดศูนย์หนึ่ง
ที่ศูนย์สอง
สามสองหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งสี่นะครับผม
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะนะคะเอ่อเป็นว่าใครที่ไวที่สุดเร็วที่สุดได้รับนี่ไปเลยนะคะ
ครับ
ผมว่าผมว่า
เสื้อยืดน่ารักมากๆเลยทีเดียว
หนึ่งสายแรกนะครับ
อืม
นะคะทวนคำถามอีกทีนึงแล้วกันนะคะคำถามมีอยู่ว่า
อ่า
เอ่อแปดสิบเพชรเกษมอยู่ค่ายเพลงอะไรครับ
ครับผมข้อที่หนึ่ง
Yeah
Yes I do music
Yes I do music
Yes I do
ข้อสอง
Do I Yes
นะ
Do I yes นะคะ
ชอบข้อสองมากเลย
ก็ ตอบสิส่ง เอส เอส มาตอบก็ได้นะ
เออนะครับผม
อันนี้ให้คนเดียวเหรอครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ที่เหลือซื้อได้ครับพี่เอสขายอยู่
อยู่ไหมถ้าใครอยากได้นะไปหาพี่เขาที่แปดสิบเอ็ดเพชรเกษมนะ
ครับ
อ่า
สองร้อยห้าสิบเท่านั้น
เออเอา
มีไหม มีทุกไซส์ใช่ไหมพี่
อ่า
จะปล่อยแล้วนะ
โอ้โหเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาถามถึงอัลบั้มเต็มเมื่อไหร่เอ่ย
อ่าเมื่อไหร่จะคลอดมาเมื่อไหร่ครับ
คิดว่าน่าจะช่วงต้นปีหน้าครับประมาณต้นปีหน้า
โอ้โห
ต้นปีหน้าเลย
เฮ้ย
ประมาณต้นปีหน้า
กว่าจะคลอดนี่นานนะ
ค่ะ
เพราะปกติของเราแค่เก้าเดือน
เก้าเดือน
เออ
แป๊บเดียว
เอาเลยตาย
ไม่ใช่พ่อลูก
อ๋อเหรอ
เออคนละอย่างกัน
คลอดอัลบั้มเต็มนะฮะใครที่แบบว่าชื่นชอบแนวเพลงพี่เขาเนี่ยนะฮะแบบ retro pop เนี่ยนะครับสามารถติดตามได้เรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้วนะคะ ค่ะ อืม
อืม
แล้วถ้าใครถ้าสนใจนะพี่อยากเฮ้ยอยากจะพูดคุยกับพี่โดยการส่วนตัวกับวงแปดสิบเพชรเกษมนี่สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็เบื้องต้นเนี่ยเข้าไปเป็นแฟนเพจพวกเราได้เลยพวกเราตอบมันเองด้วย
เอ้า
อ่าส่วนใหญ่ก็จะมีแอดมินมามาแต่ไม่ค่อยบ่อยว่าจ้างเขาไม่ค่อยแพงเขาไม่ค่อยมา ส่วนใหญ่ก็ทำมันเอง
ว่างว่างว่าง
ว่า
นะฮะ
Facebook ก็คือแปดสิบเอ็ดเพชรเกษมครับนะเข้าไปดูภาพดู
นะคะ ค่ะนะคะ
พี เอส ดูไปค้นประวัติ พี เอส ได้ พี เอส วันนี้มาทำอะไรที่ไหนอะไรยังไง
ต้องพีเอสคนเดียวเลย
อ่า
คนอื่นไม่
มีมี
อ๋อคนอื่นก็มีใช่ไหมกัน
เราก็สามารถติดตามเคลื่อนไหวนะฮะของวงเพชรเกษมได้
อ่า ใช่
มีงาน
นะ
ใช่
ที่ไหนอะไรยังไง
ครับว่าแต่ละวันจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ที่ไหน ใช่
นะครับผม
อืมนะอย่างนี้ดีกว่านะคะก็เห็นทั้งคู่อยากเป็นนักดนตรีนะทำเกี่ยวกับผลงานเพลงมานะคะอนาคตอยากมีอะไรที่แบบว่าอยากจะทำอีกไหมคะ
ก็
แต่ละคนมีอาจจะมี
นอก
plan ไว้อาจจะมีธุรกิจของตัวเองนู่นนี่อ่ะพี่เอสก่อนเลยละกันอยากทำอะไรไหมคะ
ของผมเนี่ยคิดว่าอีกไม่นานก็จะลาคุณพ่อคุณแม่เข้าสู่ร่มกาสาวพัส
อ๋อจริงเหรอคะพี่
นี่ในใจคิดไว้
เออ
อุปสมบท
อันนี้รอบรอบที่เท่าไหร่ครับ
วัดไหนพี่
รอบอาจจะเป็นรอบสุดท้าย เพราะว่าช่วงนั้นพอไม่มีงานก็หากินกับวัดมา บวชบวชไปกินกับพระ
ชัดเจนจริง
คิดว่าถ้าถ้าแผ่ติดไม่ดังก็จะบวชอีกรอบ ไม่มีอะไรกินแล้ว
ๆอันนี้เรื่องจริงใช่ไหมพี่จาจารา
จริงจริงจริงเรื่องนี้เรื่องจริง
อ๋อเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริง
อ่ะพี่ชาบ้างดีกว่า
ก็คงเดินสายดนตรีต่อไปเรื่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆกี่ปีไม่มีหยุดครับผม
อืม ค่ะ ก็คือทำสิ่งที่เรารักนี่แหละมีความสุขที่สุดแล้ว
ใช่ใช่
จะไปสายไหนครับสายสี่หรือสายห้าครับ
ก็ต้อง
ไม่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 
เดี๋ยวพี่จะไม่ได้บวชนะ
เดี๋ยวให้พี่บวชเถอะอย่ามีเรื่องกันเลย
อ่ะบอสบอสใหญ่ของเราดีกว่า
พี่ขอเถอะ
ก็ที่วางว่าจะไปพอเพชรไปบวชก็จะหานักร้องใหม่ทันทีเลย
โอ้โห
ดีครับ
ไม่ได้แผนงานนี้เลย
ก็ทำคงทำเพลงต่อไป
อันนี้แผนไว้ล่วงหน้าเลยทีเดียว
เอาเกณฑ์ผ่านกันนะ
อย่าไปตามให้ศึกมา
นะคะอ่ะก็สนุกสนานกันไปนะคะมาถึงในช่วงนี้ช่วงท้ายเดี๋ยวให้แต่ละคนฝากผลงานกันดีกว่าอ่ะพี่เอสก่อนเลย
เออครับผม ครับผม
ขอบคุณวันนี้ต้องขอบคุณสถานีวิทยุ โทรทัศน์
ค่ะ
คนธนบุรีที่ให้โอกาสพวกเรามานั่งหน้าของเนี่ย
ครับ
<laughs> หน้าของ อยากจะนั่งนานๆแล้วเกิน วันนี้นะครับที่ก็ฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวธนบุรีนะครับแล้วก็
ครับผม ครับผม
ใกล้เคียงที่สามารถจะรับคลื่นนี้ได้นะครับ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้พวกเราคอยติดตามผลงานของพวกเราแล้วก็บทเพลงอย่างเนี้ย
ครับ ฮะ
มันหาได้ยากละค่อนข้างจะหาได้ยากอยากให้ได้รับฟังและเกิดสุนทรียะ
อืมเพลิดเพลิน
อืม
อาจารย์อย่าพูด
อาจารย์หยองมาเลย
อ่ะเอาเป็นว่าในเรื่องของการดาวน์โหลดเพลงนะคะพี่
ครับผม อ่า
ครับ
ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ ฮะ ครับ
อื
นะฮะ
อ่า
มหนึ่งสองสามแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
ขึ้นอยู่ข้างล่างนี่
ขึ้นครับ
ครับผมนะฮะ
อ่านะคะก็อย่าลืมแล้วกันโหลดกันได้เลยนะคะ
ครับ ยังไงก็ช่วยสนับสนุนศิลปินด้วยนะครับ
ถูกต้อง
นะครับผมโดยเทปผีซีดีเถื่อนเนี่ยอย่าไป
อือหือ
นะครับผมที่บ้านนี่เป็นนี่เลยครับ
ที่บ้านพี่โก้ใช่ไหม
แผ่นแท้
ผลิตเองด้วย
แผ่นแท้แผ่นก๊อป
แผ่นแท้เลยครับผมเออเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยกว่าที่ศิลปินแต่ละคนเนี่ยจะผลิตผลงานออกมาเนี่ยยากลำบากมากๆศิลปินที่จะอยู่กับพวกเรานานๆก็เราต้องสนับสนุนของแท้ด้วยนะครับผม
น่ากลัวมากเลยนะคะ ใช่ ใช่ต้องทุ่มเททุ่มใจ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่าก็อยากให้หลายๆคนเป็นกำลังใจให้นะคะพี่ๆวงแปดเป็ดเพชรเกษมด้วยก็แล้วกันนะคะถ้าชื่นชอบเพลงก็ดาวน์โหลดได้หรือจะติดตามทาง
ครับ อ่า
Facebook
ครับ
นะคะของแต่ละคนก็ได้เหมือนกันแฟนเพจ
แล้วก็สามารถขอเพลงอของพวกพี่เขาได้นะฮะทางส่ถานีวิทยุในเครือของบริษัทเราด้วยนะ
ใช
โอ้
ครับ
ต้อง
อ่านะครับผมในไม่
ขอบคุณมากเลยนี่
ที่
ว่าจะเป็น แปดแปดสองห้า
อ่า
Music Relax หรือจะเป็นเพลง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม นะฮะเพลงเพราะไม่ใช่เล่นนะครับผม
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะนะคะแล้ววันนี้รายการของเรานะคะก็เอ่อ
อ่า
ต้องขอขอบคุณก่อนละกันนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
ครับผม ครับผม
คร
คะ
ขอบคุณเช่นกัน
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณเช่นกันขอบคุณมากๆขอบคุณ
ผม
สนุกสนานเฮฮามาก
พ่อแม่พี่น้องด้วย
พ่อแม่พี่น้องกันเลยทีเดียวนะคะ
กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมนะฮะ
สำหรับการติดตาม
จ้างจ้างจ้างนาทีนะครับจ้างนาทีนะครับ
อ่า
ช่วยจ้างเลยไม่งั้นจะบวชเลย จะลาสิกขา
นะฮะก็สามารถติดตามนะฮะรายการของเราได้
นี่
ค่ะ
ด้วยนะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลชทีวี
ค่ะ
ทางทีวีออนไลน์นะครับผมนะฮะ
อือฮึ
และเราก็อาทิตย์หน้านะครับ
ค่ะ
เราจะมีศิลปินคนไหนมาเยี่ยมเยียนรายการของเราให้คุณผู้ชมติดตามครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ถูกต้องแล้วนะคะและวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจริงๆค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยซาร่า
<laughs> พบกันใหม่แล้วกันนะคะในครั้งหน้าติดตามได้ธนบุรีวาไรตี้ออนทีวีวันนี้เราทั้งหมดทั้งห้าคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับบ๊ายบาย
ครับ
นั่งรถไฟฟ้าคนเดียวแสนเปลี่ยวเลือไทยเป็นเที่ยวสุดท้ายเที่ยงคืนที่เดิมทุกวัน อยากจะถ่ายทักเจรจา เรื่องเชิงสัมพันธ์แค่อยากสนิท แต่ไม่ได้คิดจะรักตุ๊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 ถึงตุ๊ตุ๊นั่งรถไฟฟ้า กลับบ้านด้วยกันทุกวัน แต่ว่าฉัน ไม่รู้จักเธอ ดังพรหมลิขิตนะเออ ที่พบเธอทุกยามราตรี ดึกดื่นเที่ยงคืนทุกวัน ที่เธอและฉัน พบกันตรงนี้ อยากผูกอยากพันหรือดีณสถานีนี้นี้เป็นพยาน นั่งรถไฟฟ้าคนเดียวแสนเปลี่ยวหรือไทยทุกเที่ยวสุดท้ายเที่ยงคืนที่เดิมทุกวัน อยากจะถ่ายทักเจรจา เริ่มความสัมพันธ์แค่อยากสนิทแต่ไม่ได้คิดจะรัก ผู้คนไม่น่าไว้ใจ กลับบ้านไกลน่ากลัวยิ่งนัก ถ้าเราทำความรู้จัก เปลี่ยนฐานะ เป็นเพื่อนร่วมทาง ค่ำคืนมหานคร ยังอมร ไม่เคยหลับไหล หากเราทั้งสองครองใจ ได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นอีกคน นั่งรถไฟฟ้าคนเดียว แสนเปลี่ยวหรือไทยทุกเที่ยวสุดท้ายเที่ยงคืนที่เดิมทุกวัน อยากจะถ่ายทักเจรจา เริ่มความสัมพันธ์แค่อยากสนิท แต่ไม่ได้คิดจะรัก นั่งรถไฟฟ้าดึกดึก หัวใจเต้นตึกชักเริ่มคึกคักอยากชวนไปชมแสงสี ปล่อยใจให้เคลิ้มยามราตรีพร้อมคนข้างกายที่อยากสนิทแต่ไม่ได้คิดจะรัก ผู้คนไม่น่าไว้ใจ กลับบ้านไกล น่ากลัวยิ่งนัก ถ้าเราทำความรู้จัก เปลี่ยนฐานะ เป็นเพื่อนร่วมทาง ค่ำคืนมหานครยังอมร ไม่เคยหลับไหล หากเราทั้งสองครองใจได้เพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นอีกคน แค่อยากสนิท แต่ไม่ได้คิดจะรัก
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะ จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
คนทน